หุ้นส่วนคิดว่ามีการครอบงำไหมไปรับคําสั่งเขาไหมจะเอาตําแหน่งเดิมพอตา้าเดิมปชดิปั์ก็จะไปเข้าร่วมด้วยนะแต่คนที่แสบที่สุดโดนโดนหนักที่สุดคือธรรมนัตน่าจะหลุดจากรัฐมนตรีนะครับรู้จักลุงป้อมน้อยไปนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือกรอบงําทางการเมืองหรือไม่ ส e วัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็ส,สวัสดีห ok ุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณเนี่ยสั่งโน่นนี่นั่นนี JR, ่นู่นนะครับจนลุงอิงได้เป็นนยายกรัฐมนตรีปาใครโอ้โหปาผมจะบอกให้หรอกหลักประกันบอกบอก

มีรถน้ำแต่รถน้ำอยู่ข้างหน้าไมมเหรอครับผมบอกว่าเมื่อ23ปีที่แล้วผมยืนข้างหน้ามยืนวันนี้เขไม่เขาไม่ยืนข้างหน้าผมยืนกวันนี้ได้เกิดความทาายแล้นะคะฮกได้ก็คืนรับสุยดมันไดทย่โอเคเติเต็ด้ยติดตตอครับดตมตมด ต้องทางานหนักแล้วแล้วก็แต่ว่าข้อดีเขาคือเขาอายุน้อยเขาสามารถที่จะไปเดินไปทุกหน่วยที่จะขอความช่วยร่วมมือได้เขาไม่ถึงตัวเขาไป้วคนรอน้นเารออโอกาสเหมาะสมแล้วจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ฟินเลยไหมคะคงไม่ต้อเป็นอะไรครับมีอะไรเขาโยงผู้ถังได้ทุกเรื่องอันนั้นในฐานะพ่อแต่ว่าท่านในฐานะทางการเมืองนี่จะมาช่วยไนไ ไม่แล้วครับแก่อแ้วครับแก่แล้วครับเจ็ดสิบห้าแล้วเขายกห่วงเยกห่วอยกคนกหม่าจะยกห่วงายกห่วงห่วงนักวีกร้องนักร้องก็เริ่มร้องเรื่องไกลนะครับก็เคยไปร้องยุพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องครอบงาพรรคการเมืองเราก็ว่าที่ร้องที่อายการสูงสุดอยการสูงสุดก็ นิ่งเฉยมาเวลาเวลา45วันก็สามารถฟ้องตงได้ในการยุบปรกเปื่อทยซึ่ซึ่งตรงนี้ก็ไหวพฤติกรรมมันทําอะไรไปบ้างนะครับพฤติกรรมก็ทําไปก็1เรียกทุกพักการเมืองนะครับเข้ามานะครับเข้ามาพบแล้วก็สุดท้ายก็จะเอาชัยเกษมจากชัยเกษมเสร็จนะก็ปรากฏว่าเช้ามาก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอง้งอิงนะฮะแล้วก็ต่อมาทักษิณก็โผล่ปรากฏตัวมานะก็เห็นชัดเจน เป็นคนอยู่เบื้องหน้าและคนอยู่เบื้องหลังจะเรียกว่าเป็นโนมโนงโนมินีเป็นหุ่นเชิดอะไรก็แล้วแต่ทักษิณก็ยอมรับบอกว่ามีอะไรก็โทรศัพท์มาปรึกษาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติในการแตงการกันมึงไม่มีไม่มีนะะแต่ก็มีอะไรก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้ไม่ใช่เป็นปัญหาในแขบกว่าเขาเป็นพ่อลูกกันนี่นะซึ่งอุ้งอิงก็เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดคืออายุ37ปีที่ผ่านมาหุ้นส่วนจําได้ไหมมีคนบอกว่า ที่ผมเรียนไว้ว่าควรจะมีการถวายคืนพระอำนาจหรือการใช้อำนาจตามนูนก็มีคนโลกสวยจนหนม,มากไม่เห็นด้วยนะอบางคนไม่เห็นด้วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอาจารย์ไม่ควรดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี่ไงแต่อุ้เองไงสะใจไหมนะพวกเสื้อแดงก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพระมหากษัตริย์อย่าใช้พระราชอำนาจนะอย่าถวายคืนพระอำนาจนะต้องเป็นไปตามคันลองเพราะเขาได้ประโยชน์นี่ไงอุ้เองได้เป็นแล้วไง พวกที่ฝ่ายขวาที่คัดค้านการถวายคืนอำนาจนี่ไงอางอิงสมอกสมใจแล้วนะฮะนั่นก็คงเป็นคําตอบ2ประการที่สองนะครับเรื่องของขาการครอบงาทางการเมืองตามมาตรายี่สิบเก้าตามพระบรมพักการเมืองเนี่ยเรียบร้อยองคินจีนอยู่แล้วนะ,ะมีโทษด,ด้วยนะพักการเมืองที่ไปรับคาสั่งในการครอบงําทางการเมืองหนึ่งนะครับบุคคลที่ครอบงําทางการเมืองสองนะครับต้องรับผิดชอบนะครับ ส่วนใครจะบงการใครใครไม่บงการใคร,ร,ใครนะฮะวันนี้หุ้นส่วนลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อยคิดว่ามีการครอบงำทางการเมืองไหมพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคของคุณพีรพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพรรคของอนุทินนะฮะวิ่งไปรับคําสั่งนะฮะอ้างว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยสั่งนะฮะบอกว่าคุยนัดเจอไปเจอบ้านทักษิณจูจ่ๆเศรษฐาไม่ไปนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนะ หุ้นส่วนคิดว่ามีการครอบงำไหมไปรับคําสั่งเขาไหมจะเอาตําแหน่งเดิมโพตตาเดิมประชาธิป,ปัตย์ก็จะไปเข้าร่วมด้วยนะฮะแต่คนที่แสบที่สุดโดนโดนหนักที่สุดคือธรรมนัตน่าจะหลุดจากรัฐมนตรีนะครับรู้จักลุงป้อมน้อยไปนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือครอบงําทางการเมืองหรือไม่แต่กฎหมายมีเขียนไว้แล้วนะครับเรื่องของครอบงําทางการเมืองตามพรบนะครับเลือกตั้งมาตราย9 นะครับบุคคลที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและไปครอบงำสั่งการพรรคการเมืองย่อมมีความผิดตามกฎหมายจำคุกถึง10ปีและยุบพรรคเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ผู้มีพลพระราชาเถิดฟ้าพระราชินีพระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้เราคนไทยทราบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใดจากคนหนึ่งคนคนเล็กๆที่ไม่สำคัญ รักชาติรักแดนดินศาสตร์กสัิย์เธอทูลไว้ปันิทธานในหัวใจปกคองไว้ไม่ให้ใครมายับดี อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรีมันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทยเลือดเคยไหลรวงรินทาแผ่นดินเอาไว้เ่าประกาศให้กล้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี ยังหักดี